คันที่ หนึ่ง ISUZU GXZ สามร้อยหกสิบ แรง ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท รถปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไมล์ สามแสนสามหมื่น กิโลเมตร สภาพสวยๆ หางพื้นเรียบ สาม เพลา สาม มิตร ตัวเบา รถปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บรรทุกได้ สามสิบสี่ ตัน มีของแถมดังนี้ หนึ่ง ยางใหม่ สิบ เส้น สอง แบตเตอรี่ใหม่ หนึ่ง คู่ สาม ถ่ายน้ำมันเครื่องเกียร์ เฟืองท้าย สี่ เก็บงานให้รอบคัน รถจอดมาบเอียง ชลบุรี ติดปั๊ม พี ที ศรีราชา สี่ สนใจติดต่อโทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า สาม เก้า สอง หก สอง คุณเชค รถบรรทุกขนาดใหญ่สีขาว ยี่ห้ออีซูซุรุ่น GXZ สามร้อยหกสิบ หัวลาก พร้อมหางก้าง RCK สอง คานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ลักษณะเฉพาะของรถ สีสีขาว ยี่ห้อ อีซูซุ รุ่น GXZ สามร้อยหกสิบ ประเภท หัวลากพร้อมหางก้าง ปีที่ผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หมายเลขทะเบียน เจ็ดสิบ หกพันสองร้อยสี่สิบหก อุบลราชธานี การใช้งาน รถบรรทุกประเภทหัวลากพร้อมหางก้างนี้มักใช้สำหรับการขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ เช่น สินค้าเกษตร สินค้าอุตสาหกรรม หรือสินค้าประเภทอื่น ๆ ที่มีความจำเป็น ต้องใช้พื้นที่ในการขนส่งมาก สรุปนะครับ รถบรรทุกคันนี้เป็นรถบรรทุก อีซูซุ รุ่น GXZ สามร้อยหกสิบ หัวลากพร้อมหางก้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ใช้สำหรับการขนส่งสินค้าขนาดใหญ่ มักพบเห็นได้ทั่วไปในประเทศไทย คันนี้พร้อมใช้งาน อย่าลืม ไปดูรถกันก่อนซื้อ เงินเรา ซื้อของทั้งทีไปดูให้แน่ใจให้ละเอียด ส่วนเบอร์โทร เดี๋ยวผมให้ไว้ใต้คลิปด้วยครับ คันที่สอง ข้อมูลที่คนขายรถให้มาคือยี่ห้อ วอลโว่ รุ่น เอฟ เอ็ม สี่ร้อย ราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท สอง เพลา รถปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกียร์ออโต้ สภาพสวยๆ คัสซีใหม่ ของแถมก็จะมีดังนี้ หนึ่ง ยางใหม่ ไฟสโตน สองร้อยเก้าสิบห้า จำนวน สิบ เส้น สอง แบตเตอรี่ใหม่ หนึ่ง คู่ สาม ถ่ายน้ำมันเครื่องเกียร์ เฟืองท้าย สี่ เก็บงานรอบคัน รถจอดมาบเอียง ชลบุรี ติดปั๊ม พี ที ศรีราชา สี่ สนใจติดต่อโทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า สาม เก้า สอง หก สอง คุณเช็ค คันนี้เป็นยี่ห้อวอลโว่ ไม่ค่อยได้เห็นมากนักในท้องตลาดบ้านเรา ข้อดีคือรถยุโรป ข้อเสีย มันหาอะไหล่ยากหน่อย ลองพิจารณากันดูนะครับ เท่าที่ดูรถยังสภาพดีสมราคา คัสซีไม่ผุ ภายในไม่เน่า ไม่เละยังพอเอามาทำมาหากินได้อีกนาน ของแถมมีให้มากมาย ยางมาพร้อมตั้งสิบเส้น แต่ยังไงก็ตาม ถ้าจะซื้อให้ไปดูรถก่อน ติดต่อไปเลยที่คุณเช็ค ดูรถที่ชลบุรีนะครับ